นางฟ้าตัวน้อย แฟรี่ คิยูเมะ คิยูเมะหรือว่าแฟรี่ คุณอาจจะรู้จักพวกเขาในฐานะนางฟ้า พวกเขาอาศัยอยู่บนโลกของเรา ในพื้นที่ที่มีธรรมชาติ ป่าเขาที่กว้างใหญ่ และพวกเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถผ่านจากมิติที่ 7 และมิติที่ 6 ไปยังมิติที่ 3 ก็คือโลกของเราปัจจุบันนั่นเอง แฟรี่นั้นต่างจากสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นๆ ก็คือว่า สิ่งมีชีวิตในมิติอื่นนั้นจะใช้เพียงกระแสจิตเพื่อใช้ในการสื่อสารเท่านั้น แต่ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ หรือว่าตัวแฟรี่นี้จะมีเสียงดังหึ่งหึ่งซึ่งมีเสียงปีกที่กระพือปีกแล้วก็มีภาษาเสียงที่เป็นเหมือนกับมนุษย์ แม้ว่าพวกเขานั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติอื่น แต่ว่าหากว่าพวกเขานั้นประสบอุบัติเหตุในมิติของเรา ร่างกายของพวกเขาก็สามารถตายได้เช่นกัน ขนาดความสูงของนางฟ้าแฟรี่ก็มีขนาดตั้งแต่ 1 เซนติเมตรถึง 15 เซนติเมตร ก็คือขนาดเท่ากับไม้บรรทัดนั่นเอง พวกเขานั้นสามารถให้กำเนิดลูกได้เช่นกัน และพวกเขาก็จะให้กำเนิดลูกซึ่งกันและกันเหมือนกับมนุษย์เลย แหล่งอาหารหลักของพวกเขาก็คือ พวกเขาจะดื่มน้ำผึ้ง ผลไม้แล้วก็บางครั้งพวกเขาก็จะดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ และพวกเขาก็สามารถที่จะสื่อสารกับเหล่าพวกนกแมลงแล้วก็สัตว์อื่นๆทั้งหมดได้ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติของเราได้ และภารกิจของพวกเขาก็คือการที่พวกเขานั้นป้องกันแล้วก็ตรวจจับประตูพอร์ทัลหรือว่าประตูมิติ เพราะถ้าเกิดว่าบางอย่างที่พวกเขาเห็นหรือว่าพวกเขาเห็นว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใดก็ช่าง หรือว่าพวกเหล่าศัตรูหรือว่าเหล่าพวกมืดต่างๆนั้นได้ซ่อนเอาไว้ในช่วงเวลาช่วงเริ่มต้นของชีวิตบนโลกของเรา ซึ่งมันอาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยที่เผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูหรือว่าเผ่าพันธุ์มืด และหากว่าพวกเขาตรวจจับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้น พวกเขาก็จะไปเตือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็พวกเขาก็จะติดต่อโดยตรงไปยังกลุ่มชาวไดลูกไก่เพอาเดียนส์ด้วย มนุษย์นั้นก็เคยเห็นพวกเขาเหมือนกัน เมื่อพวกเขานั้นที่ต้องการจะให้มนุษย์ได้เห็นเพียงเท่านั้น แต่ว่าพวกเขาไม่มีอันตรายต่อมนุษยชาติ และสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ก็คือ ถ้าเกิดว่าพวกเขาเห็นมนุษย์ปุ๊บ พวกเขาก็ จะหลบหนีแล้วก็หลบหลีกคุณนั้นไปยังพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ เช่น ตัวแฟรี่นี้เขาก็จะวิ่งเข้าป่าแล้วก็ไปบนภูเขาเป็นต้น และตัวแฟรี่นี้พวกเขาจะทำเช่นนี้เพื่อที่จะพวกเขานั้นจะสามารถจะสังเกตเห็นคนได้ต่อไป หากว่าคุณนั้นไปตั้งแคมป์ในป่าหรือว่าคุณไปตั้งแคมป์ในฐานะนักท่องเที่ยว คุณก็จะสามารถดึงดูดพวกเขาได้ด้วยการ เล่นดนตรีหรือว่าด้วยเสียงดนตรี เพราะว่าพวกเขานั้นชอบเสียงเพลงมากเลย ตัวแฟรี่นี้จะถูกดึงดูดด้วยเสียงเพลงจากพวกชามต่างๆ หรือว่าพวกขลุ่ย พวกเปียโน แล้วก็กลิ่นต่างๆ ที่ดึงดูดพวกเขาก็คือจะกลิ่นหอมของน้ำผึ้งหรือว่ากลิ่นวานิลา กลิ่นอบเชย กลิ่นของไม้หรือว่าดอกไม้แล้วก็มะพร้าวเป็นต้น แต่ก่อนนี้บรรพบุรุษของพวกเขานั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเหล่าเรือยานของชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์หลังจากการล่มสลายของดาวเคราะห์ของพวกเขา โดยฝีมือของเผ่าพันธุ์พวกเหล่าดาโครเนียน ที่ว่าไปรุกรานดาวของพวกเขา และก็นั่นคือสาเหตุที่พวกเหล่าแฟรี่นี้เขามีความภักดีต่อชาวดาวลูกไก่พีอาเดียน เพราะว่าชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนนั้นเคยช่วยชีวิตพวกเขาไว้นั่นเอง และพวกเขาก็เลยเสนอตัวเองนั้นเป็นผู้พิทักษ์บนโลกของเราที่จะดูแลโดยชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์นั่นเอง และเมื่อคุณนั้นอยู่ต่อหน้าหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ หรือว่าคุณอยู่ต่อหน้าพวกเขา คุณก็จะรู้สึกว่าคุณนั้นมีพลังงานที่มากขึ้น เพราะว่าเหล่าจิตวิญญาณหรือว่าพวกเหล่าตัวแฟรี่นี้พวกเขามีพลังงานมาก มีพลังงานที่สูงมาก เมื่อคุณนั้นได้อยู่ใกล้ๆพวกเขาหรือว่าอยู่ต่อหน้าพวกเขา คุณจะมีพลังงานที่มากขึ้น หรือว่าการได้ยินของคุณนั้นก็จะยิ่งคมชัดมากขึ้น แล้วก็คุณจะได้ยินแล้วก็รับรู้เสียงนั้นได้ชัดเจน และคุณก็จะได้กลิ่นหอมที่หวาน กลิ่นหอมต่างๆ คุณจะได้รับรู้ถึงความอึกทึกในหูของคุณ หรือว่าในหูของมนุษย์อย่างอดทน แล้วก็นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นอยู่ใกล้ตัวคุณนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณนั้นเป็นพวกชาวเขาหรือว่าคนที่อยู่บนภูเขาหรือว่าชาวที่อยู่บนเขา แล้วก็คุณนั้นชอบไปตั้งแคมปิ้งในป่า คุณก็อาจจะโชคดีพอที่จะวิ่งเข้าไปหาพวกเหล่านางฟ้าตัวน้อยพวกนี้ อย่างพวก เขาชื่อว่าคิยูเมะหรือว่าตัวแฟรี่ พวกคุณจะต้องได้เจอพวกเขาอย่างแน่นอนนะว่าคุณเป็นคนที่ชอบเข้าป่าหรือว่าตั้งแคมป์ในป่าหรือว่าพวกคุณนั้นได้เข้าหาธรรมชาติ พวกอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าปกป้องป่า พวกเขาจะมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้แก่คุณ และให้คุณนั้นจงสั่นสะเทือนในความรัก โดย Boos Day ค่ะ